ขอขอจะขอโอกาสครับพระอาจารย์
ตั้งไหนนะ
อยู่อยู่อยู่นี่ครับ
อ่าฮะเชิญ
คือผมก็ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระอาจารย์หลายหลายที่นะครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสสอบถามปัญหาพอดี
อ่า
ไปศึกษาเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่
อืม
นะครับมันก็จะมีว่า รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง นะครับหายใจเข้าหายใจออก
อืม
นะครับแล้วก็ ทำกายสังขารให้ระงับ นะครับทีนี้คำว่าทำกายสังขารให้ระงับเนี่ย
อ่าฮะ
การที่เรากำหนดลมหายใจเข้าออก โดยการเหมือนบังคับลม
อืม
อันนี้ก็เป็นกายสังขารใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือต้องไม่กำหนดลมหายใจ ปล่อยให้มันหายใจโดยปกติ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะ อาการคันอะไรอย่างอย่างนี้ถือเป็นกายสังขารกันนะฮะ
อืมมันจะไปปรุงไปขยับนั่นโน่นนี่ละอ่า
อ่า เอ่อผมมีคำถามต่อมาว่าการที่กำหนดว่ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งกาย ทั้งปวงก่อนแล้วค่อยมาทำกายสังขารให้ระงับเนี่ย
อืม
ในหมวดของกายเนี่ยมันจะต่างกับหมวดของจิต นะ
อืม
ซึ่งบอกว่าจิตก็คือจะต้อง รู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตแต่สังขารก่อน
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ในหมวดของกายเนี่ย
รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตกัน
รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตก่อนครับใช่ไหมแล้วก็ทำจิตแต่เอ่อ
จิตอย่างเดียว ใช่ ทำจิตให้ปราโมทย์
ทำจิตให้ปราโมทย์นะครับ
อืม
เอ่อ
คงเวทนามั้งถ้าจิตสังขารเวทนา
เอ่อ คงเวทนาเวทนาใช่ครับฮะก็ทำรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตแต่สังขารแล้วก็ทำจิตแต่สังขารให้ระงับ
ใช่
นะครับ
อืม
แต่ทำไมไม่ถึงไม่พูดถึงเรื่องของการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายสังขารก่อน
ก็ไม่ต้องแล้วไง
ครับ
เพราะได้ปิติได้สุขมาแล้วเมื่อเวลาคนได้ปิติได้สุขเนี่ยพุทธเจ้าบอกกายก็รำงับจิตก็รำงับอืมดังนั้นกายมันรำงับแล้ว เวลาโยมได้ปิติสุขเนี่ยกายจะนิ่งมาก นะกายรำงับแล้ว ผ่านแล้วตรงนี้ ไม่ต้องไปพูดเรื่องกายสังขารแล้ว
อย่างอย่างนี้ตอนที่เรารู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติ
นะ
ตั้งแต่ตอนเวทนาเนี่ยมันก็ข้ามไปในเรื่องของทำจิตให้ตั้งมั่นได้เลยใช่ไหม
อืม ได้ สามารถถ้าถ้าโยมผ่าน
ครับ
ไปได้เลย นะ
ครับ ก็
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ตั้งมั่นระดับหนึ่งแล้วล่ะ แค่ว่าระดับพวกนี้มันตั้งมั่นขนาดไหนแค่นั้นเองมันเรียกว่าตั้งมั่นทั้งนั้นน่ะ นะจะมากจะน้อยแค่นั้นเอง
ในในส่วนของจิตตสังขารทำไมพระพุทธองค์ถึงไว้ในหมวดของเวทนาครับไม่ไว้ในหมวดของจิตนะครับ
ก็เป็นการที่เราก็สามารถเห็นจิตมันปรุงแต่งได้ จิตมันเคยปกติรู้ลมหายใจอุ๊ทำไมมันเป็นปิติเอ๊ะทำไมมันเป็นสุข อย่างเงี้ย มันปรุงแต่งไปแล้วไง ใช่ไหมแต่มันปรุงแต่งเพราะอะไรเพราะอันนี้ระงับอันนี้ระงับระงับระงับปิติเกิดสุขเกิด ใช่ไหมพอเกิดปุ๊บผู้เจ้าก็ให้กลับมา รู้ลมหายใจเหมือนเดิม นะก็ทำให้มันระงับ อืมอย่างเนี้ย ทรงสภาพความเป็นปกติไว้ เราก็จะเห็นจิตที่มันปรุงแล้วก็กลับมาปกติ นั่นคือเราก็จะเห็นปิติดับสุขดับ เห็นทุกอย่างเกิดดับ เห็นการที่จิตมันปรุงขึ้นมาแล้วก็ดับไปปรุงมาแล้วก็ดับอืมเนี่ย
อีกอีกอีกข้อนะครับเรื่องของการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต
อ่าฮะ
นะครับมันก็จะมีเรื่องของรู้ว่าจิตเนี่ย เออไม่มี ไม่มี พยาบาทเบียดเบียนถูกไหมฮะแล้วก็เรื่องของรู้พร้อมเฉพาะว่ารู้พร้อมว่าจิตเป็นจิตใหญ่
อืม อืม
นะครับกับรู้ว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า
อืม
สองคำนี้ผมก็พยายามหาอยู่ก็ไม่ไม่เข้าใจว่าจะ เป็นยังไงฮะ
โยมถ้าโยมจะหาโยมต้องหาโดยบาลี เพราะว่าคำภาษาไทยเนี่ยหนึ่งโยมจะติดเรื่องสำนวนสำนวนการแปลแต่ละสำนักก็ไม่เหมือนกัน นะ ก็เรียนมาเหมือนกันแต่แปลไม่เหมือนกันมันมันจึงหามาตรฐานเดียวอันเดียวไม่ได้ ทุกสำนักก็ก็บอกเราคือมาตรฐานหมดนะใช่ไหม อ่าดังนั้นโยมก็ต้องหาโดยบาลีแล้วก็ เชื่อมบาลีอันเดียวกันมาก่อน โดยลักษณะเนี่ย จิตที่เป็นสมาธิเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับจิตปกติอยู่แล้ว และสมาธิยิ่งมากขึ้นก็ยิ่งมีความ ตั้งมั่นมีความแน่นหนาถาวรมากขึ้น นะ นั้นการถึงความเป็นจิตใหญ่อะไรเนี่ยถึงเราจะยังไม่เจอ ไม่เจอในคำของพระศาสดาเนี่ยเราก็พอจะเทียบเคียงกับ ข้อประพฤติปฏิบัติของเรา ว่าเวลาเรา ทำไปเนี่ยมันจิตมันไม่ได้เป็นสภาพ เหมือนเดิม ปกติทั่วๆไปใช่ไหมอ่า แล้วยิ่งพอไปถึงรูปภพ อรูปภพพวกนี้ นะมันก็เป็นสภาพของ ความเป็นจิตใหญ่ ทีนี้นี่มันคำภาษาไทยอะโยมมันมันเอามาใช้เป็นเป็นศัพท์ธรรมะไม่ได้ โยมต้องดูว่าบาลีใช้อะไรย้อนกลับไปดูบาลีใช้อะไรนั่นน่ะ ซึ่งตัวบาลีเนี่ยมันจะต้องเชื่อม เชื่อมกับพระสูตรอื่น
อย่างอย่างครับ
ซึ่งตรงนี้มันต้องตั้งใจที่จะหา นะอันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าบาลีใช้อะไร นะ จากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยไปตามธรรมชาติค่อยๆหาไป วันหนึ่งมันจะเจอเอง เราตั้งใจหาจริงๆจังๆเนี่ยบางทีเป็นอาทิตย์อาทิตย์ก็ไม่เจอ นะ อ่า เพราะบางที คำตอบเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้มีชัดๆแต่มันซ่อนซ่อนอยู่ใน ในเนื้อธรรมข้ออื่นๆอย่างเนี้ย
มันมันมีโอกาสที่เราจะไปแบบรู้เองอะไรขึ้นมาเองได้ไหมฮะ จากการที่ที่ปฏิบัติมากๆ
เรารู้เองก็คือรู้ในสภาพเนี้ยเพราะโยมกำลังถามว่าจิตใหญ่คืออะไรจิต
ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าครับครับ
นั่นนี่คืออะไรไม่มีอื่นยิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า ซึ่งสภาพจิตแต่ละอารมณ์ที่มันไปเกาะไปตั้งอาศัยเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้โยมก็เปรียบเทียบเลยว่า สภาพที่จิตไปตั้งในอารมณ์มันไม่เหมือนกัน เนี่ย ใช่ไหม โยมตั้งอยู่ในอารมณ์นี้ปฐมฌานโยมได้พรหมกายิกา โยมตั้งอยู่ในทุติยฌานได้ อาภัสสระ ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าอำนาจมากกว่าอายุยืนยาวกว่าเป็นเท่าตัว โยมว่ามันใหญ่กว่าไหมล่ะ นี้เราไม่รู้เขาใช้สำนวนถูกหรือเปล่าถ้าโอเคใช้สำนวนตามเขาอะมันใหญ่กว่าไหมล่ะ อ่าใช่ไหม อ่ามันละเอียดกว่ามันปราณีตกว่ามันตั้งมั่นมากกว่าอย่างเงี้ย มั่นคงกว่า ยิ่งยิ่งละเอียดปราณีตขึ้นไปยิ่งมีความมั่นคงยิ่งตั้งมั่นมั่นมั่น เพราะมันจะเข้าไปสู่ ปรมานุตตรสุญญตาที่เป็นความตั้งมั่นที่ ไม่มีการเคลื่อนเลย ดังนั้นการเคลื่อนของ <coughs> พรหมแต่ละชั้นเนี่ย ก็จะเคลื่อนน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ พอน้อยลงอายุก็ยาวขึ้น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 ไปเรื่อยๆมันยิ่งใหญ่มากขึ้นไหมล่ะมันก็มันก็มีอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง ว่าจิตไปตั้งในอารมณ์ใด อารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ประเภทใด นะอ่าเนี่ย และถ้าโยมจะ เราเนี่ยประพฤติปฏิบัติเพื่อการสิ้นอาสวะ ถามว่าตรงเนี้ยเราขมวดมาที่อะไร ขมวดมาที่เกิดดับ นะการที่จะรู้หรือไม่รู้ถามว่ามีความจำเป็นต่อการสิ้นอาสวะไหม ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันจะขมวดมาที่การเกิดดับ มันเป็นประโยชน์ต่อความแตกฉานในธรรมที่โยมจะเป็นผู้ที่สามารถแจกแจง อธิบาย อาการจิตได้ละเอียดละออแค่นั้นเอง แต่ทุกอย่างเนี่ยพระสารีบุตรก็ได้ทุกอย่างเหมือนกัน นะ สมาธิสมาบัติเก่งมาก แต่พระสารีบุตรก็มองแค่ว่าสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไป ความเป็นจิตใหญ่ ก็ไม่เคยมีก็มีมามีมาแล้วก็ดับไป มันจะเป็นจิตใหญ่ในแบบปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอากาสาอะไรก็ตาม สมาธิมันก็มีอยู่แค่นี้ ใช่ไหมอืม เนี่ยนะ
ครับเอ่อในในหมวดของธรรมนะครับ
อืม
เรื่องของเอ่อการมองเห็นการสลัดคืนอยู่เป็นประจำ
อืม
การสลัดคืนเนี่ยเออพอจะอุปมาเรื่องของอะไรครับ
สลัดคืน
จิต
อุปมาเรื่องของอะไรหมายถึงนี่
จิต จิตจิตเป็นจิตเป็นผู้สลัดคืนหรือ หรือว่ามองเห็นการสลัดคืนของของธรรมโดยทั่วไป
สลัดคืนคือโยมต้องเบื่อไง ถ้าโยมไม่เบื่อโยมจะสลัดคืนไหม นะเราต้องเบื่อต้องเห็นโทษการจะเบื่อได้ต้องเห็นโทษ
ครับ
เห็นโทษเบื่อ ถึงจะสลัดคืนคือไม่อยากได้ นะ
ไม่อยากได้ในในธรรมที่กำลังเพ่งอยู่หรือเปล่าฮะหรือว่าในเรื่องของจิต
ใช่เพราะเรากำลังเพ่งการ
ครับ
ธรรมชาติคือขันธ์ห้าไงว่ามันเกิดมันดับไง
ครับ ครับ
อ่าเรากำลังมองสิ่งเหล่านี้ที่ เราเนี่ยกำลัง คือเราตอนนี้กับมันเป็นตัวเดียวกันอยู่ และเราก็กำลังมองมันว่ามันไม่ใช่เราเราไม่ใช่มัน อ่าอย่างนี้
เอ่ออย่างอย่างที่บอกว่ามองเห็นการสลัดคืนอยู่เป็นประจำแสดงว่ามันต้องมีเกิดดับแล้วบ่อยๆแล้วมีการสลัดคืนบ่อยๆให้เราเห็นถูกไหมครับ
อืม คือโยมต้องไม่อยากได้บ่อยๆเช่นโยมเห็นการเกิดดับของวิญญาณเรื่อยๆโหไม่อยากได้วิญญาณเลย
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ครับ
อย่างเงี้ยจะเกิดอารมณ์ที่เบื่อหน่ายอยากจะสลัดมันทิ้ง นะ พอมันเกิดมาปุ๊บพอโยมเกิดอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย การที่เราเนี่ย รู้อารมณ์แล้วจะปล่อยให้จิตผูกอารมณ์ก็เริ่มที่จะ ลดลง เพราะมันจะเบื่อจิตพอไปรู้อารมณ์เบื่อมันก็ไม่อยากคิด การคิดคนนั้นมันก็น้อยลงการปรุงน้อยลง หรือโยมยังไม่เห็นจิตเกิดดับแต่เห็นอารมณ์เกิดดับเนี่ยอดีตเกิดดับอปรันตานุทิฏฐิ ความเห็นปารภขันธ์ในเบื้อง ปลายเกิดดับ โยมก็จะมองว่าทุกอย่างไร้สาระ ไม่อยากคิดไม่อยากได้ นะ จนกระทั่งมาเห็นจิตว่าอ๋ออารมณ์พวกนี้จิตเป็นผู้ไปรู้เอง โยมก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตจิตเกิดดับเรื่อยๆ ต่อไปโยมก็ไม่อยากได้มาซึ่งจิต ก็จะเกิดความรู้สึกว่าเออจิตก็ไม่ใช่ของเรานะแล้วเราไป รู้มันทำไมไปอยากได้มันทำไมไปเกาะมันทำไมก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย อารมณ์นี้ต้องสะสมเรื่อยๆสะสมเพราะสร้างเหตุนะ ไม่ใช่นึกคิดเอาแล้วก็ ด่าว่ามันว่ามันไม่ดี แต่เราต้องสร้างเหตุเห็นเกิดเห็นดับเห็นเออใช่มันเป็นอนัตตา มันก็ไม่ใช่เรา ก็ต้องกลับมาทำซ้ำอย่างนี้อ่า นั้น วันใดก็ตามที่มันไม่อยากได้จริงๆแล้วมันไม่เกาะ นั่นน่ะก็คือเป็นอรหันต์คือหลุดพ้น แต่ตอนนี้คือไม่อยากได้แต่ก็ยังเกาะอยู่นั่นก็คือยังอยากได้ ทำยังไงความอยากจริงๆมันจะหมดไป ตอนนี้เรารู้หลักการว่าต้องไม่อยากได้ ต้องเห็นโทษ และความจริงมันคือเกิดดับเป็นอนัตตา ใช่ไหม
เอ่อพอพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นอุเบกขาไหมฮะเพราะว่าเห็นในเรื่องของการทำจิตให้ปล่อยอยู่เนี่ยกับการเป็นอุเบกขานี่เหมือนกันไหมฮะ
ก็เห็นเพราะการกระทำไงโยมทำมากโยมก็นิ่งปล่อยวาง จิตก็ไม่ไปสร้างภวตัณหาสร้างภพก็นิ่ง สักพักหนึ่งไปสร้างอีกแล้ว เห็นนะ เนี่ย อืมมันก็มองไม่ปล่อยจริงนี่หว่า ใช่ไหมไปสร้างอีกแล้วไปสร้างอีกก็ทำอีกละอีก
ครับ
ละอีกละอีกจนสักพักมันก็สงบนิ่งอีก นะ สักพักความสงบหายไปอีกแล้ว นี่ มันก็จะเป็นเพราะเราคุ้นเคยไง เนี่ยเราคุ้นเคยมายาวนานเลยอย่างเงี้ยนี่เรากำลังแก้ความคุ้นเคยตรงเนี้ย นะก็สร้างความคุ้นเคยแบบใหม่ คืออนาปาการละนันทิใช่ไหม
เพราะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสร้างทำอานาปานสติให้มากๆ
ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่
การทำอานาปานสตินี้เพื่อไม่ให้เกิดการคิดถูกไหมครับ
ใช่
ถูกไหมฮะทีนี้ผม
ก็จะบอกอย่างนั้นอย่างเดียวก็ไม่ได้เพื่อไม่ให้เกิดเวทนาด้วยเพื่อไม่ให้สร้างภพอ่ะ
เพื่อไม่
ถ้าพูดรวมๆเลย
ครับครับ
อืม
ไม่ให้อยู่บนฐานที่เหลือทั้งสาม
ใช่
นะครับ
ใช่
ทีนี้การที่เอ่อ เอ่ออริยมรรคมีองค์แปดมีเรื่องของสัมมาสังกัปปะ
อ่าฮะ
ดำริชอบดำรินี่คิดไหมฮะ
อ่า ใช่คิดในทางที่จะหลีกออกจากกามไง
ครับ
เอ๊ะทำยังไงเราจะหลีกออกจากกามได้ ทำยังไงเราจะไม่พยาบาทได้ทำยังไงเราจะไม่เบียดเบียน
ครับ
นี่ต้องคิดอย่างนี้การคิดอย่างนี้เป็นกุศล
ต้องต้องคิดก่อนแล้วก็มาอานาปานสติเพื่อตัดความคิดนี้หรือเปล่าฮะ
ก็แล้วแต่เราเข้าใจสิ โยมจะใช้การคิดนี้กี่วันนะเดือนหนึ่ง วันหนึ่งพอไหม สองวันอาทิตย์หนึ่งอ่ะถ้าคิดแล้วก็หยุดหยุดคิดได้ไหมล่ะ เลิกคิดได้แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็มาทำอานาปาเลย หรือวันนี้นั่งคิดทั้งวันเนี่ยสมควรไหมจะนั่นอย่างนี้ใครควรใครอ่ะเข้าใจละจบละ อานาปาดีสุดกลับมาอานาปา จากนั้นเนี่ยโยมก็เริ่มอานาปาไปตลอดเลยแล้วไม่ต้องหวนกลับไปคิดอีก
ครับ
อ่า
คือคือผมมีเคยไปนั่งสมาธินะครับแล้วก็ให้เดินจงกรม
อือฮึ อืม
นะครับมันก็มีพระสูตรอยู่ตัวหนึ่งว่าถ้าจิตไม่เคลื่อน
อือฮึ
กายจะไม่เคลื่อนไหว ถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
นะ ก็เลยมองว่าแล้วถ้าเราเดินเดินจงกรมเนี่ยร่างกายมันเคลื่อนไหวฉะนั้นจิตต้องเคลื่อนก่อน
อือฮึ
ใช่ไหมการเดินจงกรมนี่จิตมันก็จะไม่ไม่นิ่งอยู่กับที่นะฮะ
ไม่หรอกคือว่าจะว่าไม่เคลื่อนขนาดนั้นก็ อาจจะไม่ตรงทีเดียว คือ มันมีอิริยาบถใหญ่ อิริยาบถย่อย การที่เราทรงอิริยาบถใหญ่ๆได้เนี่ยยืนเดินนั่งนอนเนี่ย อันเนี้ยได้ เดินรู้ว่าเดินพุทธเจ้าบอกอันเนี้ยเป็นสมาธิละ แล้วเวลาโยมเดินเนี่ยนะพระพุทธเจ้าบอกฌานหนึ่งสองสามสี่ได้หมดนะ
ครับ
ในขณะที่เดิน นะ เวลาเดิน ได้สมาธิเป็นยังไง
รู้รู้รู้กาย
ใช่
ครับ
พอเป็นสมาธิแล้วเนี่ยมันก็ยังเดินอยู่นะแต่ ตัวมันจะเบา เหมือนลอยบนอากาศนะ เนี่ยมันเป็นสมาธิมันมีความนิ่งแล้วก็ทรงการเดินเอาไว้ อย่างเงี้ยอ่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ไง อืม
ขอบขอบพระคุณครับ
กราบนมัสการอาจารย์ครับ
อืม
พอดีต่อจาก ไอ้ท่านนี้อีกหน่อยหนึ่งครับพอดีผมเคยฝึก
อ่าฮะ อืม
กรรมฐานปฏิปฏิปทานสี่นะครับอาจารย์
อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมผมติดแล้วผมไปไม่ได้เพราะผม อพอข้ามนิวรณ์เสร็จข้ามนิวรณ์เสร็จแล้วก็มันก็นิ่งนิ่งก็ ละหายใจลมหายใจก็หายเมื่อลมหายใจมันหายสติ
อืม
สติมันยึดอยู่แต่จิตมันไม่อยู่ครับจิตมันลอย จิตมันลอยขึ้นไปบนเพดานครับพอดีผมเปิดพัดลมไว้มันฟันมันฟันมันฟันที่จิตหรือฟันที่คอไม่ทราบผมกำหนดมันลงมา
อืม อืม
พอมันลงมามาเข้าตัวแล้วผมก็กำหนดออก
อืม
ตอนนี้มันก็เกิด กระตุกทั้งตัวครับอาจารย์
อืมอืม
ตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะไปต่อได้ยังไงครับหรือจะฝึกไปไปในขั้นตอนไหนต่อช่วยอาจารย์ช่วยเปิดของความที่
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ความยุนนะครับอาจารย์
อย่างเงี้ยฟังร้อยคนก็ร้อยแบบ นะ จิตมันปรุงแต่งไปแล้ว นะ เนี่ยบางคนก็แตกระเบิดตัวคอไปทางไส้ไปทางแขนไป ร้อยคนร้อยแบบ นะ กลับมารู้ลมหายใจเข้าออก
มันมันมันจะเป็นอะไรไหมครับอาจารย์สมมุติว่า
แล้ว ไม่เป็นไรหรอกเป็นก็ตายไปแล้วล่ะ นะ
<laughs>
อ่าหนังสือพิมพ์ลงไปแล้วตายเพราะนั่งสมาธิ
ครับแล้วแล้วเราจะไปต่อไงครับอาจารย์ให้ดึงกลับ
นะอืม ไปต่อกลับมารู้ลมกลับมารู้ลม
กลับมารู้ลมเหมือนเดิม
อาการพวกนี้ดับไปทันทีเลย
อืม
จิตมันเผลอไปแล้วมันเผลอไปสร้างภาพไป นะเพลินเพลิน
ครับ ครับทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่สติเราเรารู้นะครับว่ามันไป
นะ เหมือนรู้นั่นแหละแต่ไม่รู้
อ๋อ
นะ ไอ้ไอ้พวกเนี้ยรู้ทั้งนั้นน่ะ <laughs> บอกรู้ทั้งนั้นน่ะแต่ไม่รู้แล้ว
วิวิธีไปต่อคือคือเอามามาจับที่ลมหายใจเหมือนเดิม
กลับมารู้ลมเข้าไว้นะ
อื
นะ
มครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
อ่า อืม ฟังแบบเนี้ยร้อยคนร้อยแบบเบื่อฟังมากเลย <laughs> แล้วก็จะวิจิตรพิสดารนะว่าอู้วิสารพัดแบบเลยอืม
ขอโอกาสครับอาจารย์
ขอโอกาสครับ
อ่าฮะ
ขอโอกาสครับ
ยังไงอ่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าผมมีเวลานั่งสมาธิแค่วันละหนึ่งชั่วโมงอะฮะ
อืม อืม
จะนั่งให้มีคุณภาพได้ มากที่สุดก็คือ
อืม
รู้ลมหายใจให้ได้มากที่สุดนั่นเอง
ให้มากที่สุด
ถ้ามันมีเรื่องอะไรก็ตามเกิดขึ้นหรือจิตไปรับรู้ที่ไม่ใช่ลม
ใช่ ใช่ ใช่
ก็แปลว่าเราเริ่มไม่ได้คุณภาพแล้ว
อ่าเสียไปหน่อยละ ขณะนั้นโดนฟันคอขาดไปทีละ
ก็ต้องดึงกลับมา
<laughs> ดึงกลับมา
ให้ยาวนานหน่วงไว้เจริญไว้ให้เจริญงอกงามให้มากที่สุด
ใช่ ใช่
แต่ อาการต่างๆที่เป็นภาพขึ้นมาอย่างเช่นของคุณพี่คนเมื่อกี้
อ่า
เป็นอาการที่ตอนนั้นไม่รู้ลมแน่นอน
ใช่
ถ้าเกิดกลับมารู้ลมก็จะได้คุณภาพในการนั่ง
ใช่
ตรงนั้นถึงจะได้ประโยชน์
ใช่ ใช่
ถ้านั่งอานาปานสติก็แปลว่า เจริญสมาธิโดยการใช้ลมหายใจเข้าออก
อืม
จะสำเร็จก็ต่อสำเร็จประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรานั่งสมาธิแล้วเรารู้ชัดลมหายใจเข้าออกถ้าเกิดไม่รู้ลมหายใจเข้าออกก็แปลว่าเราไม่สำเร็จประโยชน์ในการนั่งตรงนั้น
อืม อ่าฮะใช่
ถูกต้องใช่ไหมขอบคุณครับ
อ่า ก็น้อยลงไป
ครับขอขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
นะ ตรงไหนเนาะ
ตรงนี้ครับผม มาจากเชียงใหม่ครับผม
อ่าเจอ เหรออ๋อ
ครับ ถ้าเราถ้า ละราคะนะครับ
อืม
หรือฝึกดีแล้วในการ ไปในรูปพวก ไอ้พวกเวทนาก็คือสังขารแล้วก็
อ่า อ่า
สัญญาแล้วก็ไอ้ตัวเวทนาเนี่ย
อืม อืม
ก็คือเหลือแต่อุเบกขาใช่ไหมครับ
อืมอืม
แล้วก็รูปเนี่ยละความอยาก
อืม
ความอยากในรูปอายตนะทั้งห้าละได้หมดแล้วแล้วก็
อืม อ่า
เราต้องมาละเหลือตัวสุดท้ายก็คือต้องมาละวิญญาณใช่ไหมครับ
วิญญาณ
แล้วก็ ถ้าจะละวิญญาณก็คือต้อง ตะลุยโพชฌงค์เจ็ดจนไปถึง อุเบกขาสัมโพชฌงค์ใช่ไหมครับเพื่อให้มันเกิด ความนิ่งแล้วก็เห็นเกิดดับจนเบื่อวิญญาณใช่ไหมครับ
จริงๆจะละวิญญาณก็อยู่กับลมนี่แหละ
ก็ก็ใช้อานาปานสติก็เข้าไปใช่ไหม
แล้ว ใช่ใช่แล้วก็เห็นเกิดดับ ซึ่งตรงนั้นมันเป็นโพชฌงค์เจ็ดในตัวแล้ว อ่า
ก็คือใช้อานาปานสติสติปัฏฐานก็ไปสติปัฏฐานบริบูรณ์ก็โพชฌงค์บริบูรณ์แล้วก็
เหมือนเดิม ใช่
ก็เอาจนเบื่อวิญญาณไป
ใช่เพียงมุมมองมันเปลี่ยนไป
ครับ
โยมเคยมองปีติมองสุขมองนั่นโน่นนี่แต่เหลือแต่มองมามองจิตละ
ครับ
มามองวิญญาณขันธ์ละอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าเราจะละวิญญาณยากที่สุดใช่ไหมครับ
ก็
ถ้า
ใช่
ตัวสุดท้ายเลยแล้วก็
นะ
พระอรหันต์ก็คือสมมุติว่าถ้าถ้าละวิญญาณได้แล้วก็คือท่านก็ มียังยัง อัตอัตภาพนี่ยังอยู่ก็คือใช้ใช้ขันธ์ห้าไปตาม ของท่านไป
ใช่
ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็
ใช่
ละขาดได้
อ่าแบบพระสารีบุตรที่พระเจ้าบอกอะ สารีบุตรอยู่เพื่อรอปรินิพพาน
ครับ
ไม่มีอะไรทำอะไรก็รอเมื่อไหร่จะตายกายแตกทำลายใช่ไหม อืม
อ๋อครับ ครับขอบคุณครับ
ขอโอกาสค่ะ สมมุติถ้าอยู่อุเบกขาแล้วเราก็เกิดว่าไปยึดอุอุเบกขาอีก
อืม
พอมันเกิดเปลี่ยนเราก็ดันไปโอ้โหไม่ไม่พอใจเกิดขึ้นอีก
อ่า
ก็คืออุเบกขาก็ต้องปล่อยใช่ไหมคะ
ก็ต้องปล่อย
หมายถึงว่า ค่ะ
เออแต่ปล่อยสุดท้าย ต้องรักษามันไว้ก่อน
สาธุ
เพราะถ้าเราไม่รักษาอุเบกขามันจะจะแกว่งไปสุขทุกข์ไง แล้วก็แกว่งไปตั้งอาศัยในฐานที่ตั้งอื่น ดังนั้นก็ต้องรักษาอุเบกขาไว้สร้างอุเบกขาให้มาก <coughs> นะ นั้นอุเบกขาเนี่ย ตราบใดที่ยังไม่เป็นอรหันต์เนี่ย ต้องรักมัน <laughs> ต้องสร้างมัน ต้องอยู่กับมันนะเห็นมันเป็นของดีไว้ก่อน ทั้งที่มันเนี่ยเป็นอวิชชานุสัยเลย นะอ่า เพื่อที่จะจัดการกับไอ้สังโยชน์ตัวต้นๆก่อน คือกามราคะกับพยาบาท ซึ่งมันก็จัดเป็นตัวปลายของตัวต้นน่ะของกลุ่มต้นน่ะใช่ไหม ซึ่งถ้าละมันได้สองอันเนี่ยคือสังโยชน์ห้าสิ้นเลยก้อนใหญ่เลยสิ้นไปเลย ใช่ไหมเหลือเบื้องบนอย่างเดียวอืม ดังนั้นอุเบกขาเนี่ยยังไงก็ต้องสร้าง สร้างไว้สร้างไว้เรื่อยๆ พอเราสร้างอุเบกขาแล้วเรารู้สึกว่าสุขทุกข์เนี่ยกระทบเราเหมือนกระพริบตาเนี่ยอย่างเงี้ยโยมเริ่มมาจัดการอุเบกขาได้แล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ย เวลา เวลามันเปลี่ยนจากอุเบกขาเนี่ยเราจะไม่มาเห็นหรอกว่าอุเบกขามันดับ เพราะว่ามันจะไปมองข้างหน้าไปแล้ว ความเป็นเรามันจะไปมองอารมณ์อื่นไปใส่ใจอารมณ์อื่น ไม่ได้มาใส่ใจว่าอ๋อเมื่อกี้อุเบกขาดับแล้วอุเบกขาเกิดนะ มันต้องต้องเบื่ออารมณ์อื่นมันต้องจืดจริงๆอ่ะ การมุ่งความสนใจมันถึงจะมามองอุเบกขา แล้วมันถึงจะเห็นอุเบกขาเกิดดับ ดังนั้นคนทำแรกๆจะมาเห็นอุเบกขาเกิดดับเนี่ยมันก็ทำ มันทำแทบไม่ได้เลยอ่ะหรือทำได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ลืมไปแล้ว เพราะการวางเฉยต่ออารมณ์ต่างๆมันยังยังวางไม่ได้เลย หน้าที่เราคืออารมณ์ต่างๆต้องเห็นมันเกิดมันดับจนเราเบื่อ เบื่ออารมณ์ต่างๆแล้วก็เป็นผู้อยู่อุเบกขา ได้เป็นปกติพอสมควรแล้วจากนั้นเนี่ยค่อยมาจัดการมันอ่า จับตัวมันให้ได้ก่อนนะอ่า
ขอขออีกคำถามครับอาจารย์
อ่า
ก็คือสมมุติว่าอิริยาบถต่างๆก็คือผมฟังว่าการหลุดพ้น ก็จะอยู่ในการสัจชัยยะก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
หมายความว่าการการเบื่อหน่ายตัววิญญาณในอาการต่างการสัจชัยยะการแสดงธรรมการ
อืม
ฟังธรรมหรือว่าได้ในฌานใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ผมก็งงว่าถ้าถ้าเห็นการเกิดดับมันมันเราต้องเห็นบ่อยๆจนถึงเบื่อหน่ายแต่ว่าตอนนั้นก็คือพร้อมแล้วในการถ้าการฟังแล้วมันพร้อมก็สามารถหลุดได้ แสดงธรรมถ้ามันพร้อมก็หลุดได้ใช่ไหม
อืม ใช่
อ๋อแล้ว
อ่า
ครับอันนี้คำถามหนึ่งเนาะครับ
นึกนึกไปเหมือน <laughs> ถ้ามีอะไรอ่ะ คนจัดคอร์สปฏิบัติน่ะน่าจะจัดคอร์สห้าห้าหนทางเข้าสู่วิมุตติเหมือนกันเนาะ แต่มันก็ต้องมีกลุ่มคนที่มีมีความชำนาญพร้อมเพียงพอห้าอย่างอย่างเงี้ย อ่าเหมือนกับคอร์สสัจชายะอ่า เข้าคอร์สสามวันเจ็ดวันสัจชายะมันทั้งวันเลยนะแล้วก็สัจชายะยังไงที่จะให้รู้สึกปีติเกิดขึ้นสุขเกิดขึ้นจากการสัจชายะ เนี่ย ก็สัจชายะให้มากพอสัจชายะมากปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มมีความรู้สึกเนี่ย อ่าโน้มน้อมไป กับการสัจชายะนั้นเนี่ย จากนั้นเนี่ยปิติมันจะเกิดสุขจะเกิด ทำเป็นคอร์สเลยก็ดีเหมือนกันนะมันนึกถึงนะ ถ้าใครมีคอร์สมีอะไรก็ลองลองดูสิเพราะมันคือหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติใช่ไหม คอร์สการคิดตริตรึก นะอ้าวคิดติตรึกปุ๊บเราก็ วางรูปแบบคอร์สจะต้องคิดติตรึกในแบบที่พระเจ้าบอก เนคขมวิตกอวิหิงสาอพยาปาทะใช่ไหมอ่าหรือว่าคิดติตรึกในเรื่องของปฏิจจสุบาท นะโดยความเป็นอายตนะเป็นธาตุอย่างนี้อ่า แล้วเราก็ทำยังไงจะคิดติตรึกเนี่ย วันทั้งวันเราก็คิดติตรึกแต่วนอยู่ในเรื่องพวกนี้ แล้วอย่าให้มันหลุดหลุดมาปุ๊บก็วนกลับมาเรื่องนี้ ติตรึกจนกระทั่งมันเกิดปิติ เกิดสุขจิตตั้งมั่น เนี่ย อ่าก็เป็นการฝึก หนทางเข้าสู่วิมุตติแบบนี้หนทางเข้าสู่วิมุตติแบบนี้แบบนี้ อ่า พระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ